สบู่ซาเน่ สบู่น้ำนมข้าวเกรดพรีเมียม ทำเอาบอสโจ ยมนิลเดือดหลังมียูทูบเบอร์บางช่องที่ทำคลิปสร้างความแตกแยกให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์ งานนี้บอสโจจะว่ายังไงบ้างไปฟังกันค่ะ
อันก็คือ YouTube ที่นะครับ ที่ผมโพสต์ไปแล้วก็คือ YouTube ปรสิตเนาะคือมามาเกาะน้องแต่ว่าคือ <sighs>
ไม่อยากพูดถึง
ถือว่าคือมาทำคลิป
ค่ะ
อ่าสร้างความแตกแยกให้องค์กรผมก็แล้วกัน
อืม
อ่าทำความสร้างความแตกแยกให้องค์กรผมคุณมีความสุขในการทำคลิปเพื่อดราม่าทำคลิปให้เป็นดราม่า
ค่ะ
แต่องค์กรผมล่ะครับปวดหัวอยู่บ่เศร้า
ค่ะ
ทั้งสาวน้อยวงหนึ่งสาวน้อยวงสองอย่างเงี้ยเออเสียมให้ลูกน้องผมทะเลาะกัน
อืม
อย่างนั้นอย่างนี้ผมรู้แล้วมันไม่ใช่ไง
ค่ะ
อ่าแต่ตอนนี้ทุกคนมีความสุขวงมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
ทีมงานมีความสุขมากครับลูกทีมผมมีความสุขมาก เอฟ ซี สาวน้อยจริงๆมีความสุข
อือฮึ
นะครับ
แล้ว แล้วเขาติดต่อมาไหมคะพ่อ แบบ
ไม่ต้องไม่ไม่รับการติดต่อดีกว่าอ่า
เขาหยุดทำหรือยังคะ?
เขาก็ยังเหมือนเดิมครับแต่ว่าแล้วแต่แฟนคลับที่เชียร์ยุติ
อืม
ผมก็พูดไปแล้วไงเออไม่เป็นไรคนไหนจะไปเชื่อกันกันแล้วแต่เพิ่นแต่ว่าผมก็เงือดอยู่ว่าโอ้เพิ่นมีข้อมูลหรือเพิ่นมีเหตุยังต้องไปเชื่อ
เพราะ อืม อืม
แต่บางตอนนี้มาเปลี่ยนเป็นการเล่านิทาน
ค่ะ
นิทานก็คือนิทานไว้หลอกเด็กไง
อืม
นิทานมีไว้ตั้งแต่สมัยเด็กๆแต่นี้เราโตแล้วนะเออนิทานเพื่อเลี่ยงกฎหมายไง
ค่ะ
พูดนิทานเพื่อเลี่ยงกฎหมายอย่างเงี้ยเขาเก่งครับเขาเก่งเก่งเพื่อเก่งในการสร้างสิ่งที่ลบให้คนอื่นศาสตร์พลังลบใส่คนอื่น
อา ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็เลยบอกกับพี่กับน้องอยู่ดอกว่าให้แฟนคลับนะให้ให้แบบคือจุดเป้าหมายเราคืออะไรมาหักวงสาวน้อยแพงหักอีหลาหรือหักศิลปินสาวน้อยแพงหรือหักผมต้องมีจุดที่ตั้งมั่นให้ดีเออเราคือคนสร้างงาน
ค่ะ ค่ะ
เราคือคนสร้างงานหมอลำไม่ใช่นักการเมืองนะครับ
อือฮึ
อ่าหมอลำนะครับเราสร้างความสุขให้แฟนๆแต่ยูทูบเบอร์คุณมาทีหลังนะเออพวกเราทำอะไรคุณแค่แค่มาวิพากษ์วิจารณ์เออมาวิพากษ์วิจารณ์ถ้าสนับสนุนกันเราไม่ว่าหรือในเชิงวิพากษ์วิจารณ์เราไม่ว่าแต่อันนี้มันเป็นการใส่ร้ายป้ายสีมันเป็นการแบบมันอ้าวมันทำให้องค์กรผมแตกแยกแค่นั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ พ่อมีแบบจะดำเนินคดีอะไรกับเขาไหมคะ?
ตอนนี้ทนายก็อยู่หลังบ้านครับ
ค่ะ
พร้อมที่จะสิ่งไหนที่มันเข้าข่ายทางกฎหมายก็ว่ากันไป
จัดเลย
ครับแต่เขาก็ฉลาดไม่เอ่ยชื่อไม่งั้นเดี๋ยวดูโปรดติดตามตอนต่อไป
อา
อัปเดตเมื่อไหร่ข่าวลูกทุ่งจะรีบมาแจ้งข่าวแฟนๆทันทีค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย